สวัสดีครับ เอ๊ะอาจารย์ไปไหนนะ
อ้าวแฮร์รี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ไปเอวไหนมา
กำลังตรวจวัดโควิดอยู่ครับเลยมาช้าหน่อยช่วงนี้เราต้องรักษาสุขภาพตั้งการ์ดให้สูง
ครับผม แล้ว ผ่านไหม
ไม่ไม่ไม่น่าจะผ่าน <laughs> ผ่านผ่านผ่านเพราะเราดูแลตัวเองอยู่แล้วครับแฮร์รี่ครับเห็นไหมครับชุดผมวันนี้ชุดอะไรครับ
อืม ครับ ชุดชุดไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับคือคนไทยก็คือชุดไทยแต่อันนี้คือแฮร์รี่มาอยู่เชียงใหม่น่าจะรู้จักนี่คือชุดชุดเหนือเราเรียกว่าชุดเมือง
เออ อ๋อ อ๋อชุดเมือง
อ่า
ก็ต่างไม่ต่างกันอะไรไหมพอๆกันอ่ะ
แต่แต่ดูดีกว่าแฮร์รี่ครับอ่ามาอยู่เชียงใหม่หลายปีเนี่ย
อ๋อ ครับผม
พูดเหนือได้บ้างไหม
น้อยเดียว
<laughs> เออพอได้พอได้เมื่อกี้พูดหนึ่งคำนะครับไปแอลแอลคืออะไรครับแอลคืออะไร
ไปเที่ยวนะ
อ๋อโอเคเยี่ยมมากนี่ครับวันนี้ มีคนถามเหมือนกันว่าอยากจะคุยเรื่องภาษาเมืองวันละคำ
ภาษาเมืองวาลคำครับ
ภาษาเหนือนั่นเองภาษาเหนือเชียงใหม่นี้ถือว่าเป็นภาคเหนือ
ครับ ครับ
นะครับก็คือวันนี้จะนำเสนอเรื่องภาษาเหนือน่ารักน่ารักแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับที่ผมมาช้าผมเอาผู้เสียวซ่านเอ้ยผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับผม
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องภาษาเหนือมาเลย
อ๋อ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
ยินดียินดีครับผม
อ่าคนนี้นะครับโอ้โหโด่งดังมากแล้วก็ฉายาของเขานะครับพบกับแก้วมูไซ ไอ้แก้วของเรา <laughs> เชิญครับเชิญครับพี่แก้วเชิญครับเชิญครับ
อะไร
เชิญเชิญเชิญโอ้ยช่วงนี้มีแขกตลอดเวลา
เปิด ยุ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
พี่แก้วพี่แก้วโอ้ยความสามารถเยอะ
ครับ
อันนี้เคยเป็นนักพากย์ฟุตบอลเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังคลิปหลังๆเราจะมาคุยเรื่องฟุตบอลนะ
อืม
รู้จริงรู้จริงรู้จริงเห็นไหมเห็น
อ่า
อ๋อ
ไหม
ถ้าคนเมืองจะฮ้องคนจีนว่า
ครับผม
แขกผมแต่ละคนนี่
เจ๊กเนี่ยเจ๊กจีนหรือไม่จะฮ้อง
เชี่ยวชาญ
อ่า
แล้วแล้วแฮร์รี่ผมบอกเลยครับแฮร์รี่นี่แต่งงานกับคนเหนือนะครับไม่รู้ว่าได้พูดกี่คำคำ
อืม อืม
อ๋อได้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 เมียเป็นคนเหนือ
เหนือที่ได้
เออ
สอนสอนภาษาเหนือวันละคำที่สักคำหนึ่ง
อ๋อ
ที่ทำให้แฮร์
ครับผม
แล้ว
รี่ไม่เคยได้ยินมาเลย
แล้วแล้วเวลาเมียด่านี่คือ จะได้เมียด่านี่เข้าใจก่อน
ถ้า ถ้าด่าเป็นคำเมืองนะก็ไม่เข้าใจนะ
โอโอเคดีเลยดีเรื่องที่ดี
ดีนะดีนะไม่เจ็บใจไม่เจ็บใจ
เป็น
ครับผม
เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่เมียพูดภาษาจีนนะ
ก็เลย
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าถ้ากำเมืองกำเมืองวันละคำ
ฮะ
อ่า
ตะกี้ตะกี้อันแฮร์รี่พูดไปแล้วว่าแอลอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม
เออถ้า อ่าสังเกตกำเมืองเอาง่ายๆ รักอีเนาะ
ครับผม
คนคนเมืองจะเปลี่ยนเป็นฮักเห็นไหมรอเรือจะเปลี่ยนเป็นฮอนกฮูก
ฮัก ฮัก
ฮักฮัก
ฮักฮัก
ฮัก
ฮักอ่า
รักจากรักอ่ะเป็นฮัก
อ๋อ
อ่าจากว่าโรงเรียนนี่เนาะจะเปลี่ยนคำว่าโฮงเฮียนเห็นก็
ฮัก อ่า ของเฮียนอ๋อ
อ่าแฮร์รี่ต้องจำว่าฮอนกฮูกก็จะเอามาใช้กับกำเมือง
ต้อง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใช้เอ่อ
อืม
ถ้าถ้าโฮงเฮียนแล้วถ้าเป็นโรงแรมนะครับ
โรงเรียน
โฮงแฮมอีกอ่ะ
เป็นโฮงคำว่าโฮงนี่จะเป็น
โฮ
หง
โรง
เหมือนใช้ทุก
แต่แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่กำเมืองโดยอันนี้ไงอ่า
อ๋อ
ทำไม
โรงแรมมันจะไปครับชับซับเฉพาะมัน
ยิ่งฟังยิ่งยิ่งยิ่งเหมือนภาษาเราเลย
ยิ่งฟังยิ่งงง
อ่า
ใกล้กันใกล้กัน
ใกล้กันเหรอ
สังเกตเนาะ
ใกล้กัน
อ๋อ
อ่าเอาคำว่าอย่างแหมเอาที่มัน
เอาคำที่แฮร์รี่ไม่รู้จักเลยครับเอา
ง่าย
ไหน
แบบยากๆเลย
จะไปไปอันนี้ยาก
อยากถามว่าน่ารักมีคำเมืองไหม
น่าฮักเนี่ย
น่าฮัก
อ่า
น่าฮัก
งามถ้าอะไรกับคนเมืองก็จะงามไปเลย
อ๋อ
น้อง
น่าฮัก
ฮักเออน่าฮัก
อ๋อโอเค
น้องคนนี้งาม
มันเอาเอาเอาคนต้องพูดไปใส่ข้างหน้าไหม
อ่าฮักฮอนกฮูกอ่า
โอ้ ฮักอ๋อ
ถ้าถ้ามีบางคำที่ผมชอบมากอย่างสลิดดกรู้จักไหมครับสลิดดก
ไม่รู้จักครับผม
แปลว่าอะไรครับพี่แก้ว
สลิดดกก็น่าจะออกไปทางแก่แดด อะไรประมาณนั้น
เกเด็ดยิ่งยิ่งไม่รู้เลย
เออ
<laughs> ต้องอธิบายนะแก่เด็ด
อ่า
ครับผม
ก็ก็ก็คือจะแบบว่าเออเป็นผู้หญิงที่อาจจะแบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
แต่
ก็จะ
คำนี้เป็นคำดีหรือว่าคำไม่ดี
ทำไปทางบอกให้ดี
แต่ก็น่ารักนะเห็นใช้
นะครับ
ถ้าใช้คำนี้พูดกับแฟนนี่โดนด่าไหม
บ่อยเห็น
ใช้ใช้กับแฟนบอกบอกควรจะใช้แต่ถ้าหยอกล้อ
อ๋อ
กับเพื่อนสนิทอย่างนี้มันมันจะจะได้อยู่นะครับแต่
ก็ได้อยู่
อ๋อ
กับคนบ่รู้จักว่าไปได้นะครับ
อ๋อ
อ๋อครับผมต้องสนิทใช่ไหม
ครับ ครับอันยากๆกะลูกกุย
อ่า
ลูกคุย
โอ้ยไปกันใหญ่เลยครับ
เป็นผลไม้เหรอ
เออลูกกุย
ลูกคุยผลไม้หรือเปล่า
ลูกกุยคือหมัด
อ๋อ
มาอะไรเหรออ๋อคิดว่าเป็นเป็นผลไม้อะไรสักอย่าง
<laughs>
อ่าอันอันนี้คือคำยากแต่ว่า
จริงๆจริงๆแล้ว จริงๆแล้วถ้าคนจีนอยากจะมาเหนือต้องฝึกฝึกพูดภาษาเหนือให้ได้
โอ้ภาษาไทยยังไม่ได้เลยภาษาไทยที่ไหน
อันอันที่ยากๆที่ที่เขาอู้กันเช่นจะไปไป
ครับ อยากไปใต้เหรอ
อ่าจะไปไป
คิดว่า
มาได้บอกให้ไป
อ๋อ
แต่ห้ามเป็นการห้าม
ห้ามไปห้ามไป
อ๋อที่ผม
จะอ่า
ผมฟังมาคิดว่าให้ไปอำเภอปาย
อ่าจะไปไปจะไปมา
อ๋อ
ก็คือ
ห้ามมา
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 อ่า
อ๋อ
อ่าอันนี้อันนี้มันจะซับสนกับคนภาคกลางหน่อย
ครับ
ครับกับคนโอ้ถ้าคนเจ๊กอีซ้ำ เมาหัวไปเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผมเขาก็ล้านหมดแล้วใช่ไหม ครับ
เนาะ
แต่มันมีความน่ารักนะครับภาษาเหนือมีความน่ารักมาก
ครับแต่แต่ฟังแล้วมันพูดเบาแล้วก็เสียงอ่อนด้วยนะ
แสดงว่าคนเหนือด่าไม่เจ็บใช่ไหมครับพี่แก้ว
อ่อนกว่าภาษาไทย
คนเหนือด่าบาดเจ็บ
ตามมาเจ็บแต่ลึกใช่ไหม
แต่ลึก
ด่าบาดเจ็บอาจจะด่าแบบคำด่านี่บาบามาอู้กันได้กันคำด่า
<laughs> คำคำชมดีกว่าคำชมคำชมถ้าทำดีเนี่ย
เอาไปอาจจะเลือก ทำ
อ่าใช่ใช่
ทำทำดีกะ
ที่คำที่พูดกับแฟนได้อ่ะ
อ่า
อืม ที่ว่า
คำที่พูดกับแฟนได้
อ่าเหมือนกับว่าเพื่อนคุณจินนั่นก็อยากเรียนฟังคำมาจีบสาวไทยได้สาวเหนือ
เอา
อ่าจีบสาวเหนือเนี่ยพูด
ได้
จีบสาวเหนือ
พูดจีบสาว
ครับเหมือนกับว่าเธออืม
อ่าประมาณว่า ประมาณว่าอ่า นะกึดกำ
ขึ้นกำ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกึดกำนี่คือกึดคือคิดก่อน
อ๋อต้องต้องต้อง
มันกำลังคิดอยู่
ต้องคิด
คิดอยู่
อ๋อ
อยู่เพราะ
เออ
คิดว่าคือกำเป็นคำชม
ว่า
ถ้าถ้าพูดว่าฮื้อชม
นะ
แฟนชมเมียนี่คือมันกึดบอกออกมันยาก
ก็ ก็น่า ก็น่ารักอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ไม่
น่าฮักอ่า
พี่พี่ไม่เคยชมหรือเปล่า
เยี่ยม อ่ามันบอกเคยชม
ว่าละว่าละ
ใช่ไหมเออ
โอเคครับวันนี้ก็
งามน่าฮักไปอย่างนี้เนาะ
เล็กๆน้อยๆลองลองพูด
หน้าฮัก
นะ
พูดยาวๆภาษาเหนือแบบเชิญให้มาเที่ยวเชียงใหม่เชิญคนจีนให้มาเที่ยวเชียงใหม่ครับ
เชิญคนจีนขึ้นมาแอวนะครับก็เชียงใหม่เฮากับมี
อ๋อ ไม่เอว อืม
อ่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ครับผม
มีอ่า แม่ยิงงามๆนะครับมีพ่อใจมีอย่างที่แบบ
ครับผม อืม
กับทางภาคเหนือมันมีมนต์เสน่ห์เตอะเนาะ
ครับ อืม
ถ้าถ้าอยากมาเที่ยวคือต้องมาสัมผัสเองนะครับเนาะที่เชียงใหม่มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เชิญชวนให้มาแอวกันได้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้มีมีหมอกควันแล้วก็มีโควิดด้วยใช่ไหม
เออตอนนี้ตอนนี้วิวดีตอนนี้วิววิวดี
วิวดีใช่ไหม
ยิ่งยิ่งโควิดนี้เป็นโอกาสดีนะครับเมืองสงบ
อ่าครับผม
แล้วก็สวยงาม
มามาช่วงเวลานี้ดีมากคนไม่ค่อยเยอะไม่ต้องรอคิวไม่ต้องเข้าแถวได้ไหม <laughs> ดีมากครับผม
<laughs> แต่ว่าต้องต้องตรวจโควิดก่อนนะครับ
ครับผม อืม
<laughs> โอเคครับวันนี้มีความสุขสนุกสนานเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่แก้ว
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่
มูไซ
<laughs> คราวหน้ามาเจอกันใหม่
可以谢谢谢谢
เดี๋ยวเขาวหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่แก้ว
โอเคสวัส
哎谢谢
ครับสวัสดี
ดีครับสวัสดี
再见
ครับ
ครับ
再见。
บ๊ายบาย